แม่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ขึ้นนี่ สั่นเบิดขึ้นเมื่อคืนนี่
พระองค์ ว้าวไหมบอกไหมคะ
ว่าไม่ได้สนม
เฮ้อไม่กับสร้างมันนี่บ่ซักหรอกไหมคะ
เอา
ไปตักซักก็ได้หรอกมันจักชุดแตกไหมคะ
ให้เขาซัก
ผู้ใหญ่บ่ซักซักก็ได้ซักก็ได้
ให้ เขาซักเนี่ย
เดี๋ยวลูกมัน ซักไอ้บ้างนะ พี่สาวน้องทักพี่ทักน้องสาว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 
โอ้ได้เยอะได้เยอะ
สาวสาวสาวเออได้อยู่ได้อยู่ได้พอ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 
ได้ได้ เอาละ
อีห่านี่ สาวนะไปน้ำมันฉันได้อยู่ไหมครับมันฉันเป็นเกลูกไหมครับ
อันนั้นเกลัมบ่
แม่นไหมครับ
แต่ว่าสามกูเห็นหน้ามึงเรากูเศร้ากินกบแล้วเว้ย
เอาไปออมตัว
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะอันเดียวเมื่อนี้ปิ่นทองมันจะมาขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่พระอามาตย์ได้คุณนี่ออกไปแลนเบาหนองเพียงหนองว่างเนี่ยพระเจ้าค่ะเสด็จ
มันเข้าให้
ไปแล่นเบาอีกแล้ว
พ่อ พระเจ้าค่ะวันจันทร์ลูกลูกไปก่อน
ไปพ่อกับแม่กับบ่ว่าดอกลูกหลานแต่ว่าไปก็อย่าอยู่คำอยู่เมิดเด้อลูกเด้อ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ลูกพ่อคำดอกพระเจ้าข้าซักแล้วก็มาดอก
ไปสนุกเลยแบบนี้ก่อนถ้าเช่นนั้นเสด็จพ่อเสด็จแม่พักผ่อนพระเจ้าค่ะ
ม่อมฉันขอตัวไปกินกะทิผสมM150ก่อนนะครับ
ไปเลย กินไปทั่วเด้อ
เออโฆษณาได้ดีแต่สาม
เอ้ยเยี่ยมยอดละม่อมฉันไปสมองเฉลียวฉลาด
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอเชิญพระองค์เขาพักผ่อนพระวรกายเดี๋ยวหม่อมฉันจะพาองค์ชายไปชักเบาเล่นเบาพระยาค่ะ
แล่นวาวกับแล่นวาว
ฝันในไกลใจกันร้อยคอยหวังที่ตั้ง ทาง อย่ารอวาสนา บ่งอมือเขาเบาบ่งอเท่าไอ้นาง บ่ มอง ข้างซ้ายนั้นมันอ่อนขวาเป็นพี่ ที่เคียงขวาง หอนไปถึงการไกล อย่าเพิ่งไป สิมา ช่วย บัดหา สวยยังมี น้อง
พี่น้องยุคไพ่รอบนอกตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน การแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงสั่งสรรค์ความมวลซื่นกับพี่น้อง
เพราะใจมันไกล สู้เกิดมาเพื่อสู้จะอยู่ข้างเธอเสมอ จะไปมานานจะรู้ดอกนาว่าเราต้องเจอด้วยเธอว่าจะร้องก็ได้น้ำตารินรินรอกัน ดังก้อนเรือเนี่ยทองก็ ยอมคืนนี้ นี่ก็มีจริงจังสักน้อยนี่ก็มีจริงจังสักน้องมือได้ที่ทอใช่หรอแม่เงาแต่สาวๆคือดังแต่ต้นแค่ใส่ตะคนที่เบิดมองมาคือโอ้ยอีพี่ซ้ำน้ำลอยโอ้ยอีพี่ซ้ำน้ำลอยอย่าท้อถอยอย่างไม่น้อยคนจะนักแรงแรงใจให้สู้ต่อพี่ได้รับรู้ว่าอยู่ที่บ่นี้จนรอพี่แค่ไว้ของคนงามในบุญสเตที่เมือเด้ออาย ปัญหามากมายกันร้ายกันการช่างมันเราสู้ใครใครบนกูเราบนเขาบนเขา เดี๋ยวมึงตามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งแต่สู้เขาคนต้องไปเราเราพอ แม้น้ำเค็นจะเป็นขวัญใจคนจนแต่ก็ทนคนเตี้ยสเตา พี่จะกลัวพี่จะกลัวเจอเลือดคุณหัว น้องก็แสน แรงใจยิ่งใหญ่ตัวยังไงแรงใจยิ่งใหญ่แล้วนั่นแต่ชอบและยอมเพียรของมันถ้าพี่นั่งขาดที่เราวิ่งที่นั่นเพื่อนใจอยากคุณใจของมัน ถ้ามีชาย ก็มา มา ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะเด้อ
สารต่อปีฝ้ายนิรมนต์
แก้วรักของเราไปเก่าแตกแล้วเพราะพี่มีแววหาแก้วใบใหม่วันนั้นสองเราถนอมดังดวงใจ เมื่อหลุดมันไป น้องแสนเสียดายดอกก่อนมันไป สะเก็ดแก้วทิ้งแหงเก็บไว้ ในใจจำได้เสมอ รักฝากนะ แต่มีคนแย่ง น้องยังเสียดายคิดหอดอายแหงยิ่งเป็นยามแลงยามฟ้าที่ครามคนที่เป็นยามหัวใจ อ่อนแอ ก็หากไม่ได้เลยหลีกทางให้ พักลดใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอ กางเอ่ยเท่านั้น อยากเห็นอายอยากสิเว้าให้ฟังแต่ก็หมดหวังเพราะอายก็ได้มามีเพียงน้ำตาพอเป็นเพื่อนใจ หักสลายคลายกันกับแก้วแตกไปแล้วเชื่อมกันบ่ได้ เหลือเพียงที่อายอยู่ในใจ จะจดจำไว้จนถึงวันตายคำคืนใจหาย ตามา มองฟ้า เอาเสียงอยู่ใสเสียง โอ้เริ่มไหลแล้วอารมณ์ว่านักกันค่ะพี่น้อง เพราะหักไอ้ได้เลยหลีกทางให้หักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอทำเบยเขานั้น อยากเห็นอายอยากสิเว้าให้ฟังแต่ก็หมดหวังเพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตาขอเป็นเพื่อนใจ หักสลายกลายกันกับแก้วแต่ไปแล้วเทียบกันบ่ได้ เหลือเพียงสิ่งที่อายอยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึงวันตายตรงน้ำใจ ตา มองฟ้า ขอบคุณค่ะ
ลงมาเดิน
สุดยอดก่อนล่ำที่พระเอกหนุ่มกตัญญูเสียงอมตะมานะเพชรบ้านแพง
ฝนตกลงมาปอยปอยเดินสามคอยย้อยทำดอกบัว เดินทอดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยที่นั้นจุดที่หัวหน้าดอนดอกกระเจียวเขียวแดงต้นสอดเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับป่นเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ ป่น หนีไปหมดแต่แม่กี่รถจุดใจแล้วนะอดหนีไปหมดแต่แม่กี่รถจุดใจลานะอดหรือแม่คนที่บทต้องอยู่มีตัวผู้รวยยังบ่เคยบ่ยอมมวยมาลืมหัวหน้าบ่เดียวเคยเกี่ยวดอกกระเจียวก็เดียวหาเจ้าสีแดงสีขาวจะให้เจ้ามาเกี่ยวยังปวดเดียวก็เกี่ยวจนกินค่อยเจ้าอยู่น้ำลาติดดินแดนข้าวเหนียวดอกกระเจียวเหี่ยวจนบานเอาลืมละบ่หัวหน้าปากเคยปักเสาดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเคยปักอายยามแล ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ไปท่าแปลงสักแดงสักผมและประกบมาซองไปท่าแปลงสักแดงสักผมและประกบมาซองเขาทำน้องได้ลองไปเร็วเรื่องโตเขาหลังเอาใจตั้งตีต่อรออายย่ำดันกายให้หน้าได้เคยบอกค่อยหาเจ้าไปเห็นเขาจากหน่อยคือเขาบอกก็ได้แต่เขาเลยอยู่รอดทางเป็นดังแล้วลืมทางที่เคยเเดียวโอ้ไม่ดอกกระเจียวลืมทองตาแล้วหรือไร ฝนตกเลยย้อยไอ้คอยน้ำตาเล็ดไหลจากหัวเจ้าอยู่ใส่ใด จดหมายบอกมา แน่ ใส่เวียอยู่ใส่โนนองใส่เวียอยู่ใส่โนนองไอ้ฉันมองจากเจ้าคือเก่าบ่ดอกกระเจียวบ่ได้โดนเจ้าเจ้าเศร้าอยู่ผู้เดียวกินดอกกระเจียวแล้วคนเป็นผู้ ป่านนี้โต โต อยู่ใส่เออน้องเออ ขอบคุณครับ
ฝากอีกหนึ่งนางเอกสาวน้องใหม่ ฝากใจเพื่อความเมตตาของแฟนๆน้ำเด้อ นี่คือน้องแบมสาลินี
น้องแบมสาลินีสวัสดีค่ะ แตงโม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 ลูกโตรสหวานรับประทานถูกอกถูกใจ